ถึงร้านกาแฟแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเราจะได้กินอะไรคะพี่ว่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
แต่พี่วาน
ตอนนี้กำลังหาที่จอดรถอยู่นะคะเพื่อนๆเข้ากล้องก่อน
หนูมีขนมอยู่ในกระเป๋าด้วยค่ะ
วันนี้นะคะแล้วก็เอาขนมอยู่ในกระเป๋าน้องไอรินมาปิกนิกด้วยค่ะเพื่
ใช่แล้วค่ะ
อนๆ
พี่วานทำไมรู้ล่ะคะ หนูตัดเอง
นี่ค่ะในกล่องก็จะมีนม มี
เดี๋ยว
ต้อนรับเข้าสู่การฟังเพลงเพราะนะคะ 93 Love FM นะที่คุณและถึงบ่าย
กย 15นะคะ แล้วก็
น้องจำนุ่น
2
โยโย่เลยนะคะเพื่อนๆมีสีม่วงสีแดงสีส้มแล้วก็สีเขียวเลยค่ะ
แล้วก็สี
ดูซิข้างหน้ามีอะไร
เหลื อง
ข้างหน้านะคะข้างหน้า
ม่วงด้วยค่ะ แดง
ข้างหน้าก็เป็นู
สีชมพ ด้วยค่ะ
อะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
อันนี้
นมอัดเม็ดหรือเปล่า
ใช่นมอาบเน็ต
นมอัดเม็ดนะคะเพื่อนๆแล้วก็แมสเนาะ แมส เลย ก็มีแค่นี้นะคะขอตัวไปหาที่จอดรถก่อนนะ นี่นะคะพวกเราก็จะกินนมอัดเม็ดกันเลย จะให้น้องไอรินกินก่อน โอเคแกะออกแล้วค่ะอันนี้เป็นรูปอันนี้เลย มองเห็นไหมนะ เป็นรูปบวกนะคะน้องไอริน เข้าปากแล้ว
พี่ว่าอมหน่อยใช่ไหม
ยังค่ะแต่พี่เอวาก็จะกินด้วยนะคะ ของพี่เอวาก็จะเป็นตัวไอนะคะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นหนู
ของหนูยังไม่เห็นเหมือนกันพี่ว่าค่ะ
เห็นนิดนึงของหนูเห็นนิดนึง
ของพี่ว่ายังไม่เห็นใช่ไหม
นี่ เห็นแล้วในกล้อง หวานๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะกำลังหาที่จอดอะไรนะ
รถค่ะ
น้องเรียน ใช่ค่ะ
อย่ามีมาเลยค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้นะคะก็ กำลังหาที่จอดรถอยู่ และ เพราะว่า รถเยอะมากเลยหาที่จอดรถไม่เจอนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขับรถอยู่
ทำไมอ่ะ
เอาก็ไปวนหารถไงหารถจอดไง
พี่วาน ของพี่ครูพร้อมใช่เหรอ
ของพี่
ของครูพอ
เฮ้อ ป้าเฟิร์นซื้อให้พี่ ของครูพรสีเทา
ของครู
ของพี่สีน้ำตาลหน่อย พี่จำได้
หนูจำไม่ได้
เอ้า
หนูคือ จะเป็นคน
ตอนนี้ก็ใกล้
ถืน
ร้านกาแฟแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ว่าจะให้ดูคลิปพี่ว่ากับน้องไอรินถ่ายคลิปด้วยกันนะคะ
แล้วอยากให้หนู เรียกพี่ว่า
เรียกพี่ว่าอยากให้หนูเรียกพี่ว่าดีจังอย่าเรียกอีกทีว่าดีจังน้องสาวของพี่นี่มันดื้อจัง
ไอรินให้เขาฟังหน่อย เดี๋ยว
และอยากให้หนูเรียกพี่ว่าอยากให้หนูเรียกพี่ว่าดีจังอย่าเรียกอีกทีว่าดีจังน้องสาวของพี่นี่มันดื้อจังและอยากให้หนูเรียกพี่
ว่า
อันนี้นะคะก็อาทิตย์ด้วยกันในรถเมื่อกี้เลยนะคะ
เมื่อกี้หนูไปเล่นปลาเลยประดันนะคะพี่ว่าอัดคลิปด้วยใช่ไหมคะพี่
เรียกว่าคลิปรอน้องไอรินนะคะ
และอยากให้หนู
แล้วอยากให้หนู
นี่ค่ะ
ไอ้บ้านหนู
ใช่ค่ะ
เหมือนพี่วัดเตี้ยมาเลยค่ะ
เพราะว่าพี่เอวานะคะวางมือถือไว้ตรงพื้นนะก็เลย ว่าอันเตี้ยนะคะ แต่จริงๆสูงนะทุกคนมันตามระดับที่วางมือถือ
ตอนนี้หนู ตามพี่ว่า
ถามไม่ได้สิถึงหรือยัง
ไม่ได้ค่ะถึงหรือยังคะ
โอเคค่ะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูร้านกาแฟนะคะว่าเป็นยังไงสวยขนาดไหนนะ